สี่สิ่งนะคะที่ผู้หญิงมีจะทำให้ผู้ชายคิดถึงเธอตลอดเวลา ใครที่อยู่ใกล้ก็ตกหลุมรักแล้วก็อยากจะคบเป็นแฟนนั่นเอง ดังนั้นมีอะไรบ้างข้อแรกเลยเป็นผู้หญิงที่ยิ้มเก่งอารมณ์ดี คงไม่มีผู้ชายคนไหน หรือแม้กระทั่งผู้หญิงเองนะคะ อยากจะอยู่ใกล้คนที่ขี้เหวี่ยง ขี้วีน หรือแม้กระทั่งหงุดหงิดอยู่ตลอดเวลา โอเคไหม ดังนั้นใครๆก็ชอบคนที่อารมณ์ดียิ้มเก่งกันทั้งนั้นค่ะ ข้อที่สองคือเป็นคนที่ยืนยันจะเชื่อมั่นในตัวของเขา อ่า การที่เราจะคบกันนะคะ มันอาศัยการเชื่อใจกันล้วนๆ หรือว่าความเชื่อมั่นในตัวคนคนนั้นล้วนๆเลย ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณแสดงให้เขาเห็นว่าคุณน่ะเชื่อมั่นในตัวเขา แล้วก็คุณยอมรับในตัวเขานะคะ คนคนนั้นค่ะ เขาก็พร้อมที่จะเปิดใจและอยู่เคียงข้างคุณ ต่อให้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ มันก็ยังจะมีช่วงอารมณ์ความคิดถึงถึงคุณอย่างแน่นอนค่ะ ข้อที่สามค่ะ เป็นคนที่ดูแลตัวเองดี อันนี้คือขาดไม่ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือแม้กระทั่งผู้ชายเองนะคะ แรกๆที่เราเจอกันน่ะ แน่นอนว่ามันอาจจะถูกดึงดูด อ่า ด้วยบุคลิกภายนอก รูปร่างหน้าตา แต่หลายๆคู่นะ เมื่อเวลาผ่านไป ด้วยการที่เราเผลอ อาจจะไม่ได้ดูแลตัวเอง ปล่อยปละละเลยตัวเอง อาจจะทำให้รูปร่างเราเปลี่ยนไป ผิวพรรณเราเปลี่ยนไป ทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไป เพราะว่าเราลืมสิ่งสำคัญในข้อนี้ แต่โค้ชเชมจะบอกคุณเลยนะ ต่อให้คุณจะมีแฟน หรือว่าคุณจะอยู่เป็นโสด การดูแลตัวเองให้ดี เป็นผู้หญิงก็ดูแลตัวเองให้สวยนะคะ สมวัย ดูแลตัวเองดี หรือผู้ชายก็ดูแลตัวเองให้หล่อเนี่ย มันคือรางวัลหรือคือเสน่ห์ในชีวิตของคุณ หรือว่าในตัวของคุณเอง เพราะว่าเรื่องภาพลักษณ์เนี่ย ในสังคมไทยเนาะ มันคือสิ่งที่โคตรสำคัญมากๆเลยนะ สุดท้ายข้อที่สี่ค่ะ ไม่พูดเยอะ เน้นการกระทำ อ่ะ อันนี้คือสำคัญนะ คนเราจะคิดถึงใครก่อน คนที่ทำดี ไม่ใช่คนที่สักแต่พูดพูดพูดไปเรื่อยๆ แล้วไม่ทำนะคะ แต่คนที่ทำแล้วก็พูดในสิ่งที่ทำเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหรือทำอะไร ใครก็คิดถึง แล้วโดยเฉพาะผู้หญิงที่เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ คุณรู้ไหมคะว่ามันคือเสน่ห์ที่สำคัญมากๆเลยในตัวคุณที่จะทำให้ผู้ชายคิดถึงคุณตลอดเวลานั่นเอง โค้ชเชมได้รวบรวมนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนาะ ร้อยแปดเล่มเกวียนของผู้หญิง หรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ที่จะทำให้คุณทั้งคู่ครองคู่อยู่ด้วยกันไปได้จนแก่เฒ่าแล้วเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะ ในคอร์สออนไลน์ที่มีชื่อว่า Unlocking Love ค่ะ ควรเรียนนะในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะว่าอะไร เนื่องจากผู้หญิงและผู้ชายเราเกิดมาต่างเพศ ต่างครอบครัว บางคนต่างเผ่าพันธุ์ ต่างศาสนาเลย มันมีความไม่เข้าใจกันอยู่แล้วแน่นอนค่ะ แต่เมื่อคุณได้เรียนคอร์สนี้นะ Unlocking Love ปลดล็อกความรักด้วยหลักจิตวิทยา คุณจะเข้าใจมากขึ้นและทำให้ความรักของคุณสำเร็จและงดงามมากขึ้น ใครสนใจลงเรียนติดต่อได้ที่ แอท ชะเอม ค่ะ